พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่หกพฤศจิกายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณเดบบี้ไรท์เคนตักกี้สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องพระราชกิจของพระเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อสี่ถึงสิบเอ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปด แต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วจึงแลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าและตัวเราก็เปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระฉายาขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณ คุณเดบบี้ไรท์เป็นพยานว่า
ในฐานะศิลปิน ดิฉันชอบกระบวนการสร้างสรรค์งานศิลปะ มากพอๆกับความพึงพอใจที่ได้เห็นผลงานสำเร็จเสร็จสิ้น ดิฉันมีความสุขที่ได้เลือกจานสี และทำให้ภาพวาดแต่ละภาพมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภาพวาดของดิฉันเปลี่ยนไปตลอดเวลา เมื่อดิฉันสร้างสรรค์ผลงาน ดิฉันมักจะรู้สึกว่าภาพเหล่านี้มีชีวิตและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดิฉันชอบที่จะอยู่กับภาพวาดของตนเองสักครู่หนึ่ง และมองหาวิธีการปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ดิฉันอาจเพิ่มแสง หรือสีสันที่ฉูดฉาดลงในภาพดอกไม้เล็กๆ บ่อยครั้งเมื่อดิฉันใช้แปรงในจังหวะสุดท้ายแล้ว ดิฉันจะเพิ่มชื่อย่อของดิฉันลงไปที่มุมล่างของภาพ ดิฉันรู้สึกประหลาดใจที่ภาพวาดในตอนจบเป็นผลมาจากความคิดแรกที่มีต่อการทำงาน เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเจ้า เราเชื้อเชิญพระเจ้าผู้ที่ยิ่งใหญ่ ให้มาเปลี่ยนแปลงและหล่อหลอมเราในวิธีที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ในฐานะพระผู้สร้าง พระเจ้าเคลื่อนไหวภายในเราเพื่อให้เราเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น เมื่องานของพระเจ้าสมบูรณ์แบบในชีวิตของเรา เราจะประหลาดใจว่าเราเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร ข้อคิดสำหรับวันนี้ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้ากำลังเติบโตขึ้นเป็นเหมือนกับพระคริสต์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน จิตรกร ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้เปิดหัวใจให้กับพระองค์ และสร้างพื้นที่สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะเคลื่อนไหวภายในข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงหล่อหลอมข้าพระองค์ทั้งหลายให้เป็นเหมือนกับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่น ในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ